สวัสดีครับท่านผู้ฟัง Voice of America ภาคภาษาไทยเสนอรายงานข่าวสดสายตรงจากกรุงวอชิงตัน
Direct from Washington.
โอบามา การเจรจาร่วมกับ
Voice of America ภาคภาษาไทยหรือ VOA Thai Service ทำหน้าที่ส่งสัญญาณกระจายเสียงสดตรงจากกรุงวอชิงตันถึงผู้ฟังในประเทศไทยมากว่า 7 ทศวรรษ VOA Thai เป็นหนึ่งใน 40 กว่าภาคภาษาของ Voice of America ภายใต้การกำกับขององค์กรการกระจายเสียงระหว่างประเทศหรือ IBB ของรัฐบาลกลางสหรัฐ แพร่ภาพและกระจายเสียงไปทั่วโลก
This is the Voice of America. The following broadcast is in Thai.
VOA Thai เป็นหนึ่งในภาคภาษาแรกๆที่เริ่มออกอากาศมาตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 แม้จะเป็นองค์กรข่าวสารสังกัดรัฐบาลสหรัฐแต่กรอบการทำงานของ VOA ไม่ได้ให้ความสำคัญกับทิศทางข่าวสารจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกาเพียงด้านเดียว แต่เน้นทำหน้าที่ในการเป็นสำนักข่าวที่เป็นกลางรอบด้านเป็นธรรมและเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม เช่นเดียวกับทิศทางข่าวสารของ VOA Thai ที่ให้ความสำคัญกับการเชื่อมโยงและทำความเข้าใจวัฒนธรรมสังคมและแนวนโยบายระหว่างสหรัฐและไทยรวมทั้งพัฒนาขยายความร่วมมือกับสถานีโทรทัศน์และวิทยุในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง จนปัจจุบันมีสถานีที่ร่วมเป็นพันธมิตรการกระจายเสียงกับ VOA ภาคภาษาไทยอย่างน้อย 40 แห่งครอบคลุมทั่วประเทศทั้งในรูปแบบการกระจายเสียงทางสถานีวิทยุและการเผยแพร่ภาพทางสถานีโทรทัศน์ ในด้านการกระจายเสียงวิทยุรายการของภาคภาษาไทยทั้ง 3 รายการกระจายเสียงสดจากห้องส่งที่กรุงวอชิงตันเป็นประจำทุกวัน มีเวลาออกอากาศรวมสัปดาห์ละ 9 ชั่วโมงนำเสนอเนื้อหาที่เป็นข่าวสารเหตุการณ์ปัจจุบันข่าวต่างประเทศที่สำคัญนโยบายและจุดยืนของสหรัฐที่เกี่ยวข้องกับไทยรายงานเชิงวิเคราะห์มุมมองของเทศมองไทยหรือ Thailand in the News นอกจากนี้ยังมีรายงานข่าวธุรกิจวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางการแพทย์รายงานเรื่องสตรีสิ่งแวดล้อมการศึกษาและสังคม รายการบันเทิงและวัฒนธรรมชาวอเมริกัน รวมทั้งชีวิตคนไทยในอเมริกาส่งตรงไปถึงผู้ฟังด้วยเอกลักษณ์เฉพาะของ VOA
ฟังเมื่อไหร่มันก็รู้ว่านี่คือ VOA แล้วก็มันมีอะไรที่เหนือกว่ารายการ local
มันน่าสนใจดีว่ามันมีข่าวแปลกๆให้ผมได้ ฟังเยอะขึ้น คือส่วนตัวเนี่ยผมชอบข่าวต่างประเทศ มาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้ว VOA ก็ให้ตอบสนองผมได้ดีมากเลยในเรื่องนี้
ความร่วมมือระหว่าง VOA ภาคภาษาไทยกับสถานีที่เป็นพันธมิตรเป็นสิ่งสำคัญ และมีความต่อเนื่องมายาวนาน ทำให้มีฐานผู้ฟังที่ติดตามรับฟังรายการของ VOA เป็นประจำในภูมิภาคต่างๆ โดยเฉพาะสถานีวิทยุของสถาบันการศึกษา และมหาวิทยาลัยหลักในทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ต่างตอบรับและร่วมถ่ายทอดข่าวสารจาก VOA ภาคภาษาไทย
เราอยากฟัง VOA เราอยากฟังอเมริกาว่าคิดอย่างไรนะครับในประเด็นข่าวเหล่านั้นแม้กระทั่งประเด็นข่าวทางด้านเอเชีย ถึงแม้บางทีเนี่ยจริงๆก็สื่อมวลชนไทยก็รายงานอยู่แล้ว แต่เราเองเราก็อยากฟังมุมมองของฝ่ายของทางด้าน VOA อเมริกาบ้างนะครับว่ามุมมองในเรื่องนี้ คิดอย่างไร
ก็เราได้ฟังจากแหล่งจริงๆที่เขาส่งข่าวมาให้เรานะครับและอีกจุดหนึ่งเนี่ยที่หลายคนชื่นชอบมากก็คือเรื่องราวของคนไทยที่อยู่ในอเมริกา ตรงนี้ผมว่าเป็นเหมือนกับ VOA เนี่ยเป็นตัวกลางใช่ไหมครับที่จะสะท้อนถึงเสียงของคนไทยที่อยู่ในอเมริกาว่าเขาเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นในยามที่ประเทศชาติบ้านเมืองมีปัญหาเนี่ยเราก็อยากจะฟังว่าเอ๊ะคนไทยที่ไปอยู่ในบ้านอื่นเมืองอื่นเนี่ยเขาคิดถึงเมืองไทยอย่างไรเขามีมุมมองอย่างไรครับ
สำหรับรายงานพิเศษจากอเมริกา
พิเศษที่เป็นการร่วมมือกันของ TNN 24 แล้วก็ Voice of America หรือว่า
ค่ะ
VOA
VOA หรือว่า Voice of America ที่กรุงวอชิงตัน
งานพิเศษจากสหรัฐอเมริกาโดยคุณพินิจการตุลาชมนะคะ
VOA ภาคภาษาไทยมีความร่วมมือกับสถานีโทรทัศน์ในประเทศไทยนำเสนอวิดีโอรายงานพิเศษชุด Report from America ออกอากาศทุกสัปดาห์ทางสถานีโทรทัศน์ TNN 24 สถานีข่าวผ่านดาวเทียมออกอากาศตลอด 24 ชั่วโมงในประเทศไทย รวมทั้งอีก 110 ประเทศทั่วโลก เนื้อหานำเสนอรายงานพิเศษเกี่ยวกับชีวิตคนไทยในอเมริกาที่สามารถเชื่อมโยงคนไทยจาก2ทวีปให้ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เช่นเดียวกับการรายงานพิเศษเชิงลึกด้านการเมือง สังคมสิ่งแวดล้อม และรายงานเชิงวิเคราะห์รอบด้านที่เกี่ยวกับเมืองไทย
Relationship among the Thai people and the American people. And
There has been partnership, alliance, and deep friendship.
นอกจากนี้ยังมีความร่วมมือแบบพิเศษในรายงานสดเกาะติดภารกิจและเหตุการณ์ต่างๆในสหรัฐที่ผู้ชมในประเทศไทยให้ความสนใจ ทั้งภารกิจการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ เหตุการณ์ทางการเมืองระหว่างไทยและสหรัฐ การประชุมใหญ่สมัชชาสหประชาชาติหรือ UNGA รายงานพิเศษเกาะติดมุมมองจากต่างประเทศในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเมืองไทย ในโลกยุคข้อมูลข่าวสาร VOA ภาคภาษาไทยไม่พลาดที่จะเพิ่มช่องทางการเข้าถึงของผู้ฟังและผู้ชมด้วยช่องทางสื่อใหม่หรือ New Media บนโลกอินเทอร์เน็ต ภาคภาษาไทยมีเว็บไซต์ www.voathai.com นำเสนอข่าวสารและรายการของ VOA สดใหม่จากต่างประเทศไม่พลาดทุกสถานการณ์สำคัญและประเด็นข่าวที่แตกต่าง เข้าถึงได้ทุกแห่งเข้าชมได้ทุกที่ทั้งทางคอมพิวเตอร์และทางโทรศัพท์มือถือที่สามารถรับฟังคลิปรายการสดรับชมวิดีโอและดาวน์โหลดคลิปเสียงผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟน ทั้งในระบบปฏิบัติการ Android ทาง Google Play และระบบปฏิบัติการ iOS บน iPhone จาก Apple Store เช่นเดียวกับการนำเสนอผ่านสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กบน Facebook Page VOA Thai พื้นที่การพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกดไลค์อัปเดตข่าวสารและร่วมสนุกกับชาว VOA Thai รวมไปถึงวิดีโอรายงานพิเศษที่รวบรวมข่าวสารของ VOA มาไว้ในเว็บไซต์ youtube.com เห็นทั้งภาพสัมผัสทั้งเสียงของเรื่องราวในอเมริกาทั้งด้านการศึกษาเทคโนโลยีสังคมการเมืองวัฒนธรรมที่คัดสรรคัดเลือกประเด็นน่าสนใจสำหรับคนไทยโดยเฉพาะ ขณะที่ในปัจจุบัน Voice of America นำเสนอข่าวสารไปถึงผู้ที่รับชมและฟังทั่วโลกกว่า 141 ล้านคนต่อสัปดาห์จาก 40 กว่าภาคภาษาผ่านสื่อโทรทัศน์วิทยุอินเทอร์เน็ตและอุปกรณ์มือถือร่วมกับเครือข่ายข่าวสารทั่วโลกกว่า 1,200 สถานี ภายใต้แนวทางและหลักการนำเสนอที่ยังยึดมั่นมาตั้งแต่ 7 ทศวรรษก่อน
This is a voice speaking from America. Daily at this time, we shall speak to you about America and the war. The news may be good or bad. We shall tell you the truth.
As Japanese.